ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันยอง วันนี้นะคะกลับมาตามสัญญากับที่พี่เคยพูดเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดอัลบั้มของน้อง Enhypen มาเมื่อไหร่ละบิ๊กจะมา unbox ให้ดูนะคะกันเลย อย่างที่บิ๊กบอกนะบิ๊กสั่งมาครบทั้ง 3 เวอร์ชันเลยนะคะ จริงๆ ตอนแรกว่าจะรอแกะพร้อมพี่ปอนแต่ว่ารอไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่อะไรยังไง เอาเป็นว่าอัลบั้มนี้เราแยกกันแกะละกันนะคะ เราเริ่มจาก Up ก่อนละกันเนาะ ชนชั้นสูงมากๆ มาค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลย รอบนี้บิ๊กไม่ค่อยจะแบบไอ้นี่กับการ์ดเท่าไหร่นะ พอรู้สึกว่าแบบ การ์ดมันดีหมดเลยอะได้ของใครก็ได้เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เท่าที่รู้มานะคะ การ์ดที่จะได้มันจะมีทั้งหมดบับไอเวอร์ชันหนึ่งก็มีประมาณ3ใบนะคะ จะมี lenti card แล้วก็มีแบบการ์ดที่เป็นแบบ การ์ดแบบเหมือนที่เคยได้มาแบบสุ่มการ์ดอะแบบนั้นอีก2ใบมาลุ้นกันนะคะว่าบีจะได้การ์ดใคร แกะยังไงอะ อ๋อแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวมาหน่อยละกัน นี่อะไร photobook ใช่ไหม จะพยายามแบบไม่มองลงไปละกันนะคะ เพราะว่าอ่ะเห็นแล้วปะ จริงๆรู้สึกว่ามันจะมีอันนึงที่แบบว่า รู้สึกว่าหลังการ์ดอาจจะมีลายเซ็นน้อง ซึ่งบีก็จำลายเซ็นน้องได้อยู่เนาะว่าของใครเป็นของใคร เราจะยังไม่มองเลยละกันนะคะ ตัวการ์ด
มาดูรูปข้างในกันก่อนชนชั้นสูงจริงๆอ่ะอันเนี้ย ดูดิซองฮุนหล่อมากเลยอ่ะ โหรูปดีมาก โอ้โหรูปดีโอ้เจ๊กเจ๊กหล่อมาก โหเจ๊กอันเนี้ยเอาจริงๆอ่ะบิ๊กอยากได้การ์ดเจ๊กนะถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าเป็นของเวอร์ชัน Up อ่ะอยากได้การ์ดเจ๊กกับซองฮุน น้องจังวอน เป็นเจ้าชายเด็ก เจโอ้โหเจ เจดูเป็นเจ้าชายแบบร้ายๆอ่ะ แต่ซันอู ซันอูดุมากเลยอะผมสีนี้ ปีซึงซึงก็คือเจ๊ก นิกกี้น่าจะเป็นการเสยผมครั้งแรกของนิกกี้เลยนะคะอันนี้ โหดีดีมาก
อันนี้คือ น่ารักดิ เป็นแบบพวกแท็กต่างๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย คืออะไรอ่ะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ เพราะพี่ยังไม่ได้ดู unbox ของคนอื่นเลย แต่ว่าเห็นตัวการ์ดบ้างแล้วว่ามีอะไรแบบไหน เห็นแค่การ์ดอย่างเดียว อันนี้ลายเซ็นน้องๆ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น lenti card นะคะ จากที่จับดู เรามาลุ้นกันว่าได้ใครเอ่ย เฮ้ย ได้ซองฮุนอ่ะ นี่เป็นการแกะการ์ดครั้งแรกก็ได้ซองฮุนนะคะ พี่ไม่เคยได้การ์ดซองฮุนแบบ การ์ดสุ่มซองมือสั่นมือสั่น ไม่เคยได้การ์ดซองฮุนมาก่อนเลยอ่ะ น้ำตาจะไหลอ่ะ ว้ายโอ้หล่อมากเลยอ่ะ มือสั่นจริงๆด้วย โอ้ย ดีมากเลยอ่ะ อ่ะ มือไม่หยุดสั่นเลย อันนี้ใช่ปะอันนี้ไม่ใช่การ์ด แล้วก็ อันต่อไป นิกกี้เอานิกกี้ก็เป็นครั้งแรกที่บีได้การ์ดนิกกี้นะเนี่ย น่าดุมาก มือสั่นจากเมื่อกี้อยู่เลยอะ หล่อมากหล่อมากลูก นิกกี้ตอนนี้คือล่ำขึ้นทุกวันเลยอะ แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายของเวอร์ชัน Up นะคะ เอ้ยนิกกี้อีกแล้วเหรอ ได้นิกกี้2ใบเลยว่ะ มันคล้ายกันเกินไปนะคะนี่ โอเค ได้นิกกี้นะคะ ได้นิกกี้2ใบกับซองฮุนใบหนึ่งโอ้โหมันดีมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ซีดีซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เปิดฟังไหม อ๋อ แล้วก็นี้คงจะเป็นโปสเตอร์นะคะบิ๊ไม่รู้นะเนี่ยว่ามีโปสเตอร์ด้วย โอ้ยมือสั่นจริงๆทุกคนทำไงดี อ่ะ เรามาดูโปสเตอร์กันละกัน โห นี่คือต้องใส่กรอบทองนะคะ รูปแบบเนี้ย ต้องใส่กรอบทองเท่านั้นนะโอ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด มีใครยังบั้มไม่ถึงมั่ง เป็นรูปที่ควรมีทุกบ้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บละกัน เดี๋ยวมันจะช้าไปกันใหญ่ โอ้ ซองฮุน หล่อมาก มาค่ะ มาต่อเวอร์ชันต่อไป Hype ละกัน
อันเนี้ยบิ๊ก็อยากได้ซองฮุนอีกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ารูปของซองฮุนในเวอร์ชันเนี้ยคือแบบดีแบบดีมาก อยากได้ซองฮุนกับฮีซึง อ๋ออยากได้ซองฮุนฮีซึงแล้วก็ซอนอูถ้าเป็นเวอร์ชันนี้นะคะ เพราะว่ารูปของเฮ้ยจองวอนด้วยจองวอนด้วยจองวอนหมีอยู่ในไหนอ๋อจองวอนหมีอยู่ในอีกอันนึงเนาะ เอ๊ะใช่ไหมเนี่ยอยากได้จองวอนหมีอะนะอันนั้นน่าจะอยู่ในอะไรอยู่ใน Up เอ้ยอยู่ในดาวปะ อ่ะช่างเถอะ แกะอันต่อไปค่ะ ใจยังเต้นแบบแรงเลยนะมาค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ยแรงไปปะ อันนี้รูปดีดีแบบบิชอบอันเนี้ยชอบอันนี้ที่สุดนะในบรรดาแบบเวอร์ชันทั้งหมดอะปกติเขาจะชอบ up กันใช่ป่ะแต่บิชอบอันเนี้ย
ดูดิ ดูซอนอูดิ ถ้าเวอร์ชันเนี้ยบีให้ซอนอูคือแบบ the best โอ้โหดีมากเลยอะเนี่ยโอ้ยแต่ซองฮุนก็นะ
เจเท่มาก อันนี้ก็เป็นแบบดุๆโอ้โหเฮ้ยจริงๆก็ดีทุกคนเลยอะเอาเป็นว่าได้การ์ดใครก็ได้เหมือนเดิมอันเนี้ย แต่ไม่อยากได้แบบได้ซ้ำแบบเมื่อกี้ที่แบบว่าคืออยากได้ หลายๆ member อะ
มาค่ะ อ้าวทำไมแกะยากจังเลยอ่ะ อ๋อผิดฝั่ง อ่ะซีดี อุ้ยนี่ก็มีโปสอ่ะ เห็นเลนติการ์ดแวบๆแล้วแต่ว่า พยายามผ่านตาไปแบบไวๆ มาค่ะมาลุ้นเลนติการ์ดของเวอร์ชันนี้กันนะคะว่าบีได้ใคร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจังวอน จังวอนโอ้ยทำไมมือดีจังเลยอ่ะมือดีมากเลยอ่ะเลนติการ์ดเป็นจังวอนนะคะ ลูกชายของบีเองโหเจ็บแผลคลอดเลย เฮ้ย หล่อมากเลยอ่ะ มือสั่นอีกแล้วตายเถอะ แล้วก็อะไรต่อคะ ลายเซ็นเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ซึ่งบินไม่ค่อยได้ใช้อะมีใครอยากได้ไหมมาเอาโค้ดไปได้เลยนะ เอ้ยบิ๊กเพิ่งรู้ว่าอันนี้มันไม่เหมือนกันหรอด้านหลังของอันเนี้ย ด้านหลังของการ์ดเนี้ยไม่เหมือนกันหรอ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูอันเมื่อกี้ดีๆอะมาค่ะ การ์ดสุ่มอันต่อไปคือ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ทำไมได้เป็นการ์ดทำไมถึงได้เป็นรวมแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอไปดูของอันเมื่อกี้ก่อน อันนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ยแต่ก็ดีใจอ่ะอันนี้ได้แบบได้รวมแบบนี้เลยเหรอคนอื่นเขาได้กันมาเป็นยังไงอ่ะเป็นแบบนี้ปะ ดีจังทำไมได้ครบเลยล่ะ เออดีอ่ะ <laughs> มาค่ะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือไอ้ เจ๊ เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ย ดีจังเลยอ่ะ มันเป็นแจ็คที่แบบเท่มากเลยอ่ะ แต้มบุญน่าจะหมดแล้วอ่ะแล้วเป็นคนไม่ค่อยทำบุญด้วยอ่ะไม่รู้จะดีใจดีไหมอ่ะ แล้วนี่ก็คือโปสนะคะ อ๋อแต่เราไม่ได้โปสการ์ดเนาะเราได้เป็นโปสเตอร์ใช่ปะของอัลบั้มนี้ น่าเสียวขาดมากเลย ฮึบ นี่ค่ะเป็นแบบนี้ อ่ะบีดูจากด้านหลังเอาโห เทพเจ้าทั้งเจ็ด เฮ้ยเก็บยังไง โหรู้สึกเฮงมากเลยอะบอกไม่ถูกเดี๋ยวต้องมาค่อยเก็บอีกทีนึงแล้วกัน แล้วก็เวอร์ชั่นสุดท้ายค่ะ เป็นเวอร์ชั่นดาว
จุ่มจ้าจ้าดาดิจุ่มจ้า จุ่มจ้าจ้าดาดิจ้าจ้าจ้า ถ้าเวอร์ชันนี้อยากได้ของใครนึกสินึก จงวอนหมีอยู่อันนี้ปะหรือไม่ใช่จงวอนหมีอยู่ ไฮ อยู่อะไรจำไม่ได้แล้วอะทำไมเป็นคนแบบนี้อะได้ของใครก็ได้เหมือนเดิมนะคะ มาเรามาดู photobook กันก่อน อันนี้ก็เป็นเหมือนรูปในนี้จะดูไปเยอะแล้วทำไมสองอันนั้นไม่ค่อยภาพไม่ค่อยคุ้นตาเลยแต่อันนี้เหมือนแบบเหมือนเห็นหมดแล้วเลย อันนี้ของซอนอูก็เท่นะถ้าได้ซอนอูก็ดีนะ วอนอ่ะไม่ได้ให้ใครดูเลยดูคนเดียว
ของใครก็ได้ค่ะเหมือนเดิม แต่แค่ถ้าได้แบบว่า จองวอนเจ๊กจองวอนเจ๊กซองฮุนอะไรอย่างเงี้ยก็จะหวีดเป็นพิเศษหน่อยเนาะเพราะว่าแบบเป็น main เป็นเหนือ main ของบีท เฮ้ยถ้า โอ้โหเห็นมองไปเห็นโปสเตอร์เจ๊กหล่อมากเลย มาค่ะเรามาที่เลนติการ์ดก่อนเหมือนเดิมนะ อันไหนล่ะ อันนี้ปะ น่าจะเป็นอันนี้ค่ะเลนติการ์ดที่บีได้ของในเวอร์ชันดาวก็คือ โอ้ฮีซึง โอ้ยรูปนี้หล่อมากเลยอะ หลับตาลืมตา ฮึบ ฮึบ โอ้ดีอะ แต่พอทำเร็วๆแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะแบบ น่ากลัวอยู่ เท่มากเลยอะฮีซึงอะ พี่ฮีซึง ก็ซีดีทำไมเราดูไม่ใส่ใจซีดีแบบนี้เนี่ย มาค่ะแล้วก็มาลุ้นการ์ดไปต่อไปกันนะคะว่าบีทได้ใครเฮ้ยเฮ้ย ดูดิ ซองฮุนอีกแล้วซองฮุนเขายิ้มให้ฉันน่ะแต่การ์ดมางองอเกือบทุกใบเลยอะเฮ้ย อุ้ยเขายิ้มให้ฉันน่ะ ซองฮุน เฮ้ยสงสัยดวงจะดิผูกกับร้านนี้อะสงสัยต้องซื้อร้านนี้บ่อยๆละ ดีมากเลยอะมาค่ะแล้วก็การ์ดใบสุดท้ายนะคะ <laughs> มีความหัวแอบหัวเราะเอง การ์ดใบสุดท้ายก็คือ เจเฮ้ยอ๋อพี่เคยได้แล้วนี่หว่าเคยได้การ์ด ID เจแล้วเนาะเฮ้ยรูปนี้เท่อะ ยังไม่เคยได้ซอนอูเลยอะทำไมอะ ยังไม่เคยได้การ์ดซอนอูเลยนี่เจ02 02กับ พี่ใหญ่ โอเคแล้วก็ตามด้วยโปสเตอร์นะคะ แต่โปสเตอร์ของอัพคือดีมากเลยน่าเอาใส่กรอบทองจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ มีใครเอาไปใส่แล้วบ้างปะ แขวนฝาบ้าน โหโปสเตอร์ดีมากเลยอะทุกคน โหดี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  นู่นเอาไปแปะแทนรูปตัวเองตรงนู้น ดีอะ ตอนแรกกะว่าคงไม่ได้มาอัดคลิปแล้วอะแต่ก็ ดูสักหน่อยที่เผื่อจะได้ดู react ของตัวเองตอนแกะด้วยว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ยังไงก็วันนี้ฝากทุกคนกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ช่อง We Are Not Twins ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบเงียบๆหายไปหน่อยนะ เพราะว่าเราสองคนไม่ได้เจอกันเลยอะแบบได้แค่แบบแชทคุยกันโทรคุยกันนั่นนี่ แต่ว่าคือไม่ได้เจอกันเลยจริง ๆนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่คงจะได้ไปทำคอนเทนต์อื่นๆร่วมกันนะอ้อแล้วก็ลืมบอกไปแล้วก็เดี๋ยวกูกูแพ็กเกจทำไม่รู้ทำไมถึงมาช้ากว่าอัลบั้มนี้นะ น่าจะมาถึงภายในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้ายังไงบิดไม่ขี้เกียจหรือว่ายังไงก็จะมาอัดให้ดูอีกนะคะ จะมา unbox ให้ดูอีกรอบละกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย 안녕.